วิธีใช้กฎแรงดึงดูดของมหาเศรษฐี อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่า คนที่ใช้กฎแรงดึงดูด จะรู้ว่ากฎแรงดึงดูดนั้นทำงานจากจินตนาการของเรา และจินตนาการของเราก็แบ่งออกเป็นสองอย่าง ก็คือจินตนาการจากสิ่งที่ผ่านมาแล้ว และจินตนาการจากสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น และเศรษฐีทุกคนรู้ว่าสิ่งที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ หรือมีชีวิตที่ดีขึ้น มันเกิดจากจินตนาการที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่ว่าสิ่งที่คุณเห็น ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นจากความคิดของเรานั้น มันเกิดมาจากความคิดหรือจินตนาการของคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยบนโลกใบนี้ คุณจินตนาการ เชื่อมั่นและลงมือทำ กฎแรงดึงดูดก็จะทำงาน และคุณจะประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าวันนี้คุณจินตนาการจากสิ่งที่เคยผ่านมาแล้ว หรือจากประสบการณ์ของคุณ อย่างเช่นวันนี้คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้ครอบครัวคุณมีความสุข อยากมีเงินใช้จ่าย อยากมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่ในความคิดของคุณบอกว่า ฉันจะทำได้ยังไง ในเมื่อตอนนี้เงินเดือนฉันก็นิดเดียว งานที่ฉันทำก็ไม่ได้สร้างเงินสร้างรายได้อะไรมากมาย ตอนนี้ฉันยังอยู่ห้องเช่า ฉันต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งค่ากินค่าอยู่ แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปสร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง ฉันจะทำยังไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันจะทำยังไงให้ตัวเองเป็นเศรษฐี สิ่งที่คุณคิดกับตัวเอง คุณคิดในแง่ลบ และเมื่อคุณคิดคุณเชื่อในสิ่งที่คุณจินตนาการในประสบการณ์ที่ผ่านมา กฎแรงดึงดูดก็จะทำงาน คุณคิดแบบขาดแคลน คุณก็จะได้ความขาดแคลน คุณคิดว่าคุณไม่มี คุณก็จะไม่มี เพราะจิตใต้สำนึกหรือกฎแรงดึงดูดหรือกฎจักรวาลอะไรก็ตามที่คุณเรียก เขาไม่รู้ว่าอะไรที่คุณการหรือไม่ต้องการอะไรที่มันดีกับชีวิตคุณหรือไม่ดีกับชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณโฟกัสให้ความสนใจ และคุณคิดถึงมันบ่อยๆ กฎแรงดึงดูดก็ทำงานค่ะ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าวันนี้คุณยังเป็นมนุษย์เงินเดือน คุณอยากมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่คุณคิดว่าคุณมีศักยภาพที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณรวยได้ คุณเป็นคนที่มั่งคั่งได้ คุณสามารถสร้างชีวิตของคุณได้ ในอนาคตคุณต้องเป็นมหาเศรษฐี เพราะคุณมั่นใจและคุณเชื่อว่าคุณทำได้ และเมื่อนั้นแหละค่ะ กฎแรงดึงดูดก็จะทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นจินตนาการที่คุณผ่านมาแล้ว หรือจินตนาการสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ทั้งสองอย่างนี้ถ้าคุณคิดในแง่บวก กฎแรงดึงดูดก็ทำงานเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นมหาเศรษฐีเขารู้ดีค่ะ ว่าถ้าเขาจินตนาการในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยคิด ไม่เคยฝัน หรือจินตนาการในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไม่ได้ เมื่อเขาคิด จินตนาการ เชื่อ และก็ลงมือทำ กฎแรงดึงดูดจะทำงาน แล้วความสำเร็จก็จะวิ่งมาหาเขาเองค่ะ มันเป็นความเชื่อที่คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดรู้ดีว่า อนาคตของเราอยู่ในมือของเรา เราลงมือทำแล้วเชื่อแบบสุดใจ ความสำเร็จก็จะมาหาเราเอง แล้วคุณล่ะคะ เชื่อไหมว่าวันนี้คุณก็รวยได้ เชื่อและก็ลงมือทำอย่างเต็มที่ ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง พิมพ์มาค่ะว่าฉันทำได้ ครูบุ้งกฎแรงดึงดูดเนรมิตชีวิต แค่คุณเปลี่ยนความคิดคุณก็รวยได้ค่ะ